PCX หนึ่งหกศูนย์ สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้สีม่วงธานอส จะบอกว่าตอนที่มันยังไม่มี fairing อะไรมากมายประกอบไม่ครบคันยังสวยเลยอะแล้วมองกันดูดีๆเนี่ยตอนที่มันไม่มี shield มันก็สวยดีเหมือนกันนะถ้าเกิดเอาตัวฝาข้างออกเอาเบาะออกเอาไฟออกดูไปดูมามันก็คันเล็กเหมือนกันเนาะมันก็ไม่ได้คันใหญ่มากนะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติคันนี้ถูกดัดแปลงไปทำเป็นแบบรถ drag รถแข่งอะไรประมาณนี้คือทำให้รถมันดูสั้นลงเนาะมันจะดูสวยมากเลยล่ะตอนที่มันไม่มี fairing เหลือแต่โครงละไม่มี fairing มันยังสวยเลยไม่รู้จะมีใครบ้าจี้ทำตามหรือเปล่านะเมื่อกี้ผมกะว่าจะถอดตัว fairing หน้าออกหมดเลยให้เหลือแต่ไฟหน้าอย่างเดียวเหลือแต่โครงให้ดูออกว่าเป็น PCX อะเนาะตอนที่ไม่มีอะไรเลยมันยังสวยเลยนะ <laughs> เผื่อใครจะเอาไปแต่งเนาะนะตอนที่แบบเป็นรถ drag ว่ามันเปรี้ยวดีคันนี้ลูกค้า request ทำเป็นสีม่วงธานอสแล้วขอล้อดำเพื่อให้แลดูแบบว่าไม่แต่งเยอะเนียนๆเรียบๆแต่เชื่อว่าลูกค้าซื้อไปเสร็จแล้วคงไปจัดได้เองออกจากร้านไปก็ขอแบบมินิมอลไปก่อนนะฮะว่าลูกค้าช่วงนี้นะถ้าจะตามหา PCX กันเยอะเลยนะฮะพบกันใหม่กับ CPM Motorbike นะครับร้านมอเตอร์ไซค์แห่งแรกในพระประแดงและพระสมุทรเจดีย์นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ